สวัสดีค่ะวันนี้จะมานวด ลดแก้มตอบกันนะคะ ใครมีปัญหาแก้มตอบนะคะ ให้นวดตามได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็ทาครีมให้ทั่วใบหน้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะนวดนะคะ ทาครีมหรือเซรั่มที่มีอยู่ได้เลยนะคะ ส่วนครีมที่เรนใช้จะเป็นตัวนี้นะคะ เราก็นวด ยกแก้มขึ้นไป ดันขึ้นไปนะคะ ประมาณ สิบห้า ครั้ง นวดดันแก้มขึ้นไป ท่านี้จะทำให้เรามี แก้มส้มด้วยนะคะ แล้วก็แบบ ลดแก้มตอบได้ด้วยนะคะ ดันเนื้อตรง นี้ขึ้นไปนะคะ จะทำให้แก้มอวบอิ่มขึ้นนะคะ ลดปัญหาแก้มย้อยด้วยนะคะ ดันขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดันขึ้นนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะเพื่อนๆ